เต็มแหะอะยะอีกเลย โอ้โธ่ เลียนลงไปหาเซียนคำก่อน <laughs> เซียนคำ เซียนคำ เซียนคำเอาอีกแล้ว เขาคือเซียนคำ รอบนี้ประมาณ 10 ตัวเนาะ รอบนี้
โอ้
มันบ่แม่นตัวน้อยๆครับ มีตัวบักใหญ่ บักใหญ่
เต็นครับ เกือบเต็น
โอ้โห คุณครับ 3 ตัวโล เซียนคำ หมานต่อเนื่องครับ ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัวกำลังขึ้นมา <laughs> เออ ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัวแห่ขึ้นมาลวงนาตาล โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆเลย ครั้งแรกของปี 68 ครับ ได้เจอสภาพแบบนี้ อลังการ โอ้ ปลาซาน คุณนักเตะเฮาลงสนามเบิดสุดคนเลยครับ ลงฮอดตัวสำรองครับ ลงเบิดครับ พี่น้องครับ
สำรองยังอยู่บ่ได้ เบิดเลย 24 คน
เออ นักเตะลงเบิดครับ ตัวสำรองก็ลงนำกันเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ลงลุย โอ้ ฝั่งนั้นเขาก็แนมเฮาเซลๆคือกัน <laughs> เอ้ย เสียดแก้มคือไปแก่อยู่สูงเลย <laughs> อ้ายจำ เฮ้ย เสียนใจ เสียนใจยังนี่ ปลาสนิทมา โอ้โถ สาม เอา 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 เกือบคุบไม่ทัน มันมาติดอยู่เทิง เสียใจครับ รอบนี้ได้สามตัวบักใหญ่ แก่มากับสมยง